มนุษย์ถ้ำในสปป.ลาว ยังมีหน้าไปบอกไปสอนคนอื่นเขาอีกนะ มึงทำได้เหมือนเขาหรือเปล่า เรื่องของเรื่องนะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาตอนนี้เวลาบ่ายสอง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับ ผมเห็นแม่ค้าออนไลน์ สปป.ลาว อ่า น้องคนนี้เขาก็ขายของออนไลน์ อ่า รับสินค้าจากประเทศไทยนี่แหละครับ ไปขายออนไลน์ที่สปป.ลาว เขาก็ขายทุกวันพูดทุกวัน มันก็มีพวกมนุษย์ถ้ำเนี่ยคือไปคอมเมนต์ไปบอกเขาอีกนะ ไปสอนเขา บอกว่าถ้าเป็นคนลาว คำสุภาพก็มีเยอะแยะ ทำไมไม่ใช้ ทำไมต้องใช้คำว่าจ้าขาขาจ้าจ้าขาขานะครับ กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงไปเดือดร้อนอะไรกับเขานะครับ เดี๋ยวลองไปฟังน้องเขาตอบคอมเมนต์นะครับ
ຄຳສຸພາບພາສາລາວບໍ່ອຶດບໍ່ຢາກ ຄືຊິສະອອນແຮງຈົນຊິນປາກເນາະ ຄຳວ່າຈ້າຈ໋າ ບໍ່ຕ້ອງບອກເດີ້ວ່າບໍ່ມັກກະເລື່ອນຜ່ານ ເລື່ອນຜ່ານຢູ່ແລ້ວ ຂອບໃຈສຳລັບຄອມເມັນເດີ້ ປ້າເຊື່ອວ່າຫຼາຍໆຄົນ ເຊື່ອວ່າຫຼາຍໆຄົນອາດຈະບໍ່ມັກກັບຄຳເວົ້າຂອງປ້າເນາະ ອ່າ ຄຳວ່າຈ້າຈ໋າເຮັດໃຫ້ຫຼາຍໆຄົນອາດຈະບໍ່ຖືກໃຈ ເຊື່ອແບບນັ້ນເນາະ ອ່າ ຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ້ທຸກຄົນ ມັນຊິນປາກອີ່ຫຼີ ເນື່ອງຈາກວ່າປ້ານະແຊັດກັບລູກຄ້າຄົນໄທແທບທຸກວັນເນາະ ຄຸຍກັບລູກຄ້າຄົນໄທ ມີຄ່າມີຂາ ທ້າຍ ທ້າຍ ທ້າຍປະໂຫຍກ ບໍ່ແມ່ນທ້າຍປະໂຫຍກ ຄຳລົງທ້າຍຄ່າຄາຕະຫຼອດເລີຍ ອ່າ ນະ ຍ້ອນຫຍັງ ຄືປ້ານະສົ່ງສຽງກັບລູກຄ້າຄົນໄທນະ ບາງທີກໍພິມ ບາງທີກໍສົ່ງສຽງໃຫ້ລູກຄ້າເຊື່ອວ່າເອີເປັນເຮົາຈິງໆ ບໍ່ແມ່ນເຟສປອມ ບໍ່ແມ່ນອີ່ຫຍັງປອມຫັ້ນນະ ໃຫ້ສຽງເຮົານີ້ໃຫ້ມັນເໝືອນກັບໃນຄລິບເລີຍ ໃຫ້ລູກຄ້າຈຳໄດ້ ກໍເລີຍເລືອກທີ່ຈະສົ່ງສຽງ ເຊື່ອວ່າຫຼາຍໆຄົນອາດຈະບໍ່ມັກເນາະ
นี่แหละครับพี่น้อง คนเฒ่าอยู่ดีบ่ว่าดี ไปให้เด็กน้อยเขาด่า แม่ค้าออนไลน์คนนี้เขาเคยทำคลิปตอบโต้หลายครั้งแล้วนะ มีหลายคอมเมนต์มากๆ ถ้าไม่ชอบเขาพูดคำว่าค้าขาจาจาก็เลื่อนผ่านเขาสิ ทำไมจะต้องไปคอมเมนต์ไปนั่นไปนี่ มีปัญญาทำเหมือนเขาหรือเปล่า ขายของเป็นเหมือนเขาหรือเปล่านะครับ คอยไปกระนักกระแหนนะครับเป็นอย่างคนเล่าจะต้องโดยขน่อยอย่างเดียวบ่ โดยขน่อย เจ้า โดย โดยขน่อย เขาก็ขายของกับคนไทย ลูกค้ากับคนไทยเนาะ เขาก็ต้องพูดจ้าจ้าคาคานะครับ แม่ค้าคำไหนที่มันเป็นคำที่ อ่า เขาถนัด หรือคำไหนที่เขาพูดแล้วมันสบายใจสำหรับลูกค้า ใช้ไปเถอะครับนะฮะอย่าไปสนใจพวกมนุษย์ถ้ำปล่อยให้ปล่อยให้มันกัดลิ้นตายเลยถ้ามันไม่พอใจนะครับอ่าเข้าถึงโลกออนไลน์ได้ทุกวันนี้เนี่ยถือว่าเจริญแล้วนะอ่าสำหรับคนในสปปลาวทำมาค้าขายไม่ว่าจะออนไลน์ไม่ว่าจะขายตรงสินค้าต่างๆรับมาจากเมืองไทยไปขายที่ลาวขายออนไลน์ก็ลูกค้าคนไทยซื้ออยู่ดีนะครับคนลาวก็มีซื้อบ้างแต่ส่วนมากลูกค้าคนไทยอ่าอยากพูดอยากใช้ภาษาอะไรใส่ไปโลดนะครับอย่าไปถือสามันปล่อยให้มันอยู่ในถ้ำนั่นแหละให้มันเว้าอยู่คนเดียวมันโดยขะน้อยโดยเว้าแล้วก็บ่มีไผสนใจมันดอกพวกนี้อ่าเวลาคนอื่นเฮ็ดได้เว้าได้มันอิจฉาพวกนี้นะครับอ่าอ่าเห็นบ่ข้าราชการทุกมื้อนี่อ่าสาวทหารในลาวสาวตำรวจเล่น TikTok พุ่นนะเว้าไทยอยู่จวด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 บ่เห็นไปเขียนด่าเขาไปที่ละเขาสิด่ากลับอ่ะไปที่ละเฒ่าบ่อยู่สมเฒ่าเนาะแก่แล้วก็ไม่อยู่ส่วนแก่ทำให้เด็กด่านะครับอ่าเวลาพูดภาษาเวียดนามนะโอ้ยอีนี่เก่งแฮงอีนี่ฉลาดมากนะครับจบจากเวียดนามว่าซั่นนะฮะพอเว้าพอเว้าภาษาไทยปุ๊บฮึมาเป็นจุดๆอีกได้เพิ่น <coughs> เขียนเป็นกระดาษมาเลยได้เพิ่นอ่าใส่มาจากมันอึดอึดอัดใจขนาดนั้นบ่เนาะคือว่าอ่ากูก็เห็นทีวีอยู่ในบ้านมึงก็มีแต่ภาษาไทยเบิดมึงก็บ่คิดเบิ่งเนาะไอ้แค่เว้าขาขาคาคานี่มันไม่ทำให้ลืมชาติได้หรอกครับอ่าคนไทยเขาเว้าภาษาอังกฤษพุ่นเขาบ่เห็นคนไทยเขาไปด่ากันอืมอ่าคนลาวนี่ก็แปลกนะครับแปลกแต่พวกมนุษย์ถ้ำนี่แหละน้ำน้ำท่วมสร้างบ่ท่วมให้มันตุ๋ยมันหมดเนาะพวกห่านี่นะเสียเส้นนะฮะมีหลายคนเด้มีหลายคนเด้เวลาเฮาอ่าผมเว้าคือกันเด้เวลาผมเว้าทาง Facebook เนาะทาง YouTube พวกมนุษย์ถ้ำมันก็รู้นะว่าผมเป็นใครมันรู้นะมันก็แกล้งทำมาเขียนถามว่าโอ้ขี้ข่าสยามมาอีกแล้วเพิ่นว่าขี้ข่าไทยมาอีกแล้วเพิ่นนะกูก็ว่าก็ดีกว่าขี้ข่าเวียดเวียดนามอยู่นะครับตอนนี้เห็นไหมอ่าที่สหรัฐอเมริกานะครับเวียดนามเท่าไหร่ครับ แปดพัน กว่าอ่าเวียดนาม แปดพัน กว่าลาว สี่พันแปดร้อย ไหนบอกว่าไม่ชอบอเมริกาไม่ชอบชาติตะวันตกเอ้ยทำไมไปไปไปเป็นผีน้อยอยู่อยู่อเมริกาเยอะกว่าชาติอื่นในอาเซียนสิงคโปร์มีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับไทยมีหกร้อยกว่า อ่า เขมร อ่า เกือบ สองพัน ลาวเกือบ ห้าพัน เวียดนาม เขมร ลาว เวียดนาม สามประเทศเนี่ยคือไม่ชอบอเมริกานะ สามประเทศพี่น้องกัน อ่า แต่ว่าหลายกว่าประเทศอื่นในอาเซียนนะครับ ที่เป็นผีน้อยในอเมริกา ตัวนี้อยู่ในลิสต์นะ เขาเขาจะส่งกลับนะ ห้ามมาลงที่สุวรรณภูมินะ จะบอกให้ บินตรงไปลงเวียงจันทร์เลยนะครับ อ่า บินตรงไปลงนู่น กรุงฮานอย บินตรงไปลงกรุงพนมเปญ อย่าบอกนะว่าเอามาลงที่เมืองไทยอะนะครับ แล้วก็เอารถรถตู้มามารับต่อใช่ไหม <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับบ่มักอเมริกาแต่ว่าไปหาเงินอยู่อเมริกาเด้หนีหลอดลมหลอดตายไป นี่แหละก็แบบเดียวกับมนุษย์ถ้ำนี่แหละบ่มักภาษาไทยบ่มักคนไทย อ่า แต่ว่าลูกหลานตัวเองเนี่ยยังอยู่กรุงเทพอยู่นะ มึงพูดอะไรมึงนึกถึงลูกหลานมึงอยู่กรุงเทพบ้างนะครับ ไอ้ที่มึงกินมึงอยู่ทุกวันเนี่ยลูกมึงทำงานอยู่กรุงเทพนั่นน่ะ มึงรู้ตัวไหมน่ะ อย่าทำเป็นชาตินิยมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ อ่า ฝากถึงนะครับแม่ค้าออนไลน์นะฮะ ช่วยเอารูปขึ้นมาให้ผมหน่อย อ่า เอารูปมันขึ้นมาให้หน่อย คนไหนที่มันด่านะครับ กูอยากเห็นหน้าตามันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าเก่งแต่พิมพ์ อย่าเก่งแต่เขียน ทำคลิปออกมาพูดกันหน่อย คุยกันหน่อย อยากเห็นนะครับ อ่า อย่าเก่งแต่อยู่ในถ้ำหลาย อ่า คือบักซ้อนไส้เห็นเห็นว่าล่าสุดบักซ้อนไส้ไปไปตัดริบบิ้นนะครับ ไปเปิดงาน ตัดริบบิ้นปุ๊บนะฮะ ลั่นฆ้องมุ้งมุ้งมุ้งอ่า ประชาชนกับนักเรียนกับชมเชยเก่ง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 กูเห็นสภาพเกาหลีเหนือเลยนะ ยืนต่อแถวกัน อ่า ตบมือให้ผู้นำเพื่อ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 อ่าบ่พอสิบนาทีสอนไส้ก็ขึ้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินกลับเวียงจันทน์ล่ะ <laughs> นะครับ สภาพประชาชนนะครับ พึ่งพาบ่ได้หรอกนะครับ ผู้นำแบบนี้ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สบายดี สวัสดีครับ